ดนตรีลูกทุ่งลูกหลวงพจน์ท่านเลี่ยม
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องค่ะ ไม่เด่น ไม่ดัง จะไม่ หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เมื่อไร จะโชคดี
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งลูกหลวงพจน์ท่านเรียมจากโรงเรียนพรตพิทยพยัตวันนี้พวกเราจะนำพาทุกท่านไปชมแสงจันทร์ที่กำลังจะเลือนหายไป ในบทเพลงที่มีชื่อว่า ดวงจันทร์ไม่มี หากทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
แสนคิดถึง จากไป อยู่ไหนนา นานแสนนานจากไป ไม่กลับมา เฝ้าคอยหา รอเธอมา ขาดใจ เดือนโด่งหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมอายลมเย็นเที่ยวมาไม้ป่าสวัย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสพันมันหมายไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่งม่วงบานตระการย้อยกิ่งคิดถึง จริงๆแอบอิงนุนตักคน งามคำรักรักพี่ไม่มีไกลจากความจำฉันนายยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรั กัน รักเอ่ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจ จนเหลือ รำพันอยู่ไหน ยายเธอลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉัน สุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเด่นใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำให้มีเธอณวันนี้ ไม่มี เธออยู่ด้วย ใจแทบมวย มาลายสลายสิ้น ขอรักเธอ ตราบฟ้าทุลีดินนิมิสิ้น ใจสลายไม่มีเธอ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเกอ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเด่นใคร ฉันรักรักเธอ